สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรนะครับ Knotto JP ศูนย์สามสี่ ครั้งที่ สามสิบหก วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ข้าพเจ้า นายจิรพันธ์ คำต่าย ชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือ Knotto JP รหัส ศูนย์สามสี่ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตจักกวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สัคเคกาเมจรุเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเควิมานเททิเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนเคอวัตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาจระทะวิสเมยขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวราวจนังสัทธโวเมสุนันตุธัมมสวนากโรยัมปทันตาธัมมสวนากโรยัมปทันตาธัมมสวนากโรอยัมปทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทา นัตถิเมสรณังอายังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทา นัตถิเมสรณังอายังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัตตปีละวัตุสมิงมหาวเมวมเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรันหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัตโขจตุนังสาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญ จะมะเตหิ ภิกขุสเต สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะมายะมะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจจเยกะถา ภาสยามาติ อัตถโข ตาเทวตาไสยะถาปิ นามะปาละวา ปุริโสสมัญชิตาวา พาหัง ปะสาระยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิญชายะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปะระโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอวะมันตัง อัฏฐังสุ เอวะ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต ติสันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมะสะมะยังติ ทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังคันติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัสสะภิกขโว สัทธาสมาทะหังสุ จิตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ ขะเหตวา อินทิริยานิ รักขันติปฏิตันทิตาติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เจตวาขีลัง เจตวาปริคัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะลันติ สุทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันติติ อัตถโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง ไสยถาปิ ไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว อภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ ไสยถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทริสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุตา สุนาถาสาธุกัง มนะสิกะ โรถะภาลิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เย สิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุ สีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปปัสสันนะมะนาวิลา ภุยโย ปัจจะเสสเต ยะตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตโต อามันตยิสัตถา สาวเก สัสสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะ อัตตปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อามนุสสานะทัสสนัง อเปเก สตมัทธขุสหัสสะ สังอัฏฐัง สัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตทมัทธขุงทิสาสภาภุชาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัตถาสาวเกสัสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิ ลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยักขาคุมากาปิละวัฏวาอิทิมโตจะ ชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสติงวนังชาสหัสสาเหมะวตายขานาตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสติงวนังสาตาคีลาติสหัสสา ยขานาตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสติงวนังอิเจเตโสระสหัสสายขานาตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสติงวนังกุมพิโรราชกีโกเวปุลลสะนิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติภุมพิโรราชกหิโกโสภาคสมติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปตสภโวอินทนามหาบาราทิอิทิมันโตชุติมันโตวนโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุวิกุนังสติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโตตปสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภโวอินทนามหาบารา อิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุภิกขุนังสมติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสภโวอินทนามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัสสิโน มัทธมนาภิกขมุภิกขุนังสมติงวนังกุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสภโวอินทนามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกขมุภิกขุนังสมติวนังปุริมัทธิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคอุกุเวโรตอุ อุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละมานะอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโทสหจันทโนกามะเสโทจะกินุคันตุนิคันตุจะปะนะ โทโอปะมัญโยจะเทวะสูโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจะโลอาจโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกัมมุวิโกนังสุติวนังอัฏฐาคู นาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะลัสตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอวลาวโนมหานโคโสภาคสมิติวนังเยนาคะเลียเชสหสาหารันติทิพาทิชาปัปักขิ วิสุทธจักขูเวหายะเตวนะมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอ ภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมังกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสสมุทังอสุราสิตาภารโตวาสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชมหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนะโมจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนายหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนสัตติสัทธเสเตทัสสทากายสัพเพนะทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมุทวนาภิกมุง ภิกขุนังสติวนังเวทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวลาหกาวาสูนังวาสโวเสโทกัสสโกภาคปุรินทโททะเสเตทัสทากายสัพเพนะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอันถาคูสหภูเทวาชระมัคขิสิขาริวะ อาริธกาจะโรชาจะอุมาปุพ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสติวนัง สมณามหาสมณามานุสา มนุสสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวยสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิตวันโตวันโตยัสสิโนมุทัมนาวิกัมวิโกนังสุติวนังสุกาครุมหารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาสหราชคชามิสกาจะยัสสิโน ท่านายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิ วัสติทัสเสติทัสทากายสเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชิติวันโตวันโตยัสสิโนมุทธมนาภิกขมุขนังสุติวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาโคปาลนิมิตาทัสเสติทัสทากายาสเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันโตยัสสิโนมุทธมนาภิกขมุขนังสุติวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนะตวันนิโนนามันวะเยนะอคันจุงเยจันเยสทิสาสหะปวุทธชาติมัคขีลังโอคาตินะ มนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุพรามาปรมโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคสมิติงวนังส สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโนตเสถะอิสลาคูปัจเจกสาววัติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปาริวาลิโตเตจะสพเพอภิกาเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกัน หัสมินมันทิยังเอถะหันคันหาถาพันธะลาเคนะพันธมัตถุโอสมันตาปริวาเลถามาวุมาโวมุนจิตตะ จิตถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาธระมาหจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคอัต ธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาลเสนะอภิกันตาติวิชนาถาภิกโว เตจะอาตปมะกาลงสุตวะพุทธศาสนังวิตะคาระ เคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ